ดีโอเคค่ะน้องแตงตอบกับน้องบุญหลงสวัสดีค่ะนะคะน้าสมตอบกับน้องสำราญสวัสดีครับนะคะ น้องบุญหลงล้ำล้ำครับย้ำค่ะ แล้วก็น้องบุญหลงตอบกับพี่สีแพรสวัสดีทักทายครับนะคะแล้วก็ยายนางก็ตอบกับใครเอ่ยสวัสดีจ้าน้องบุญหลงนะคะคุณอุดม คุณนพดลมาแล้วสวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีทักทายคุณนพดลค่ะสวัสดีทักทายนะคะ ทักทายส่งกำลังใจยามแดงค่ะยามข้าวขาไม่ค่อยดีค่ะ แล้วก็เวลามาอยู่บ้านเนาะก็ตามตลอดค่ะไปไหนมาไหนตามตลอดเหมือน เป็นหมาเลยค่ะวิ่งแบบตัดหน้ารถก็คือวิ่งรถขับมาค่ะหมาก็วิ่งค่ะวิ่งผ่านหน้ารถไปก็ไปเรียบร้อยน้องจิ๊บตอบกับน้องบุญหลงสวัสดีครับพี่นะคะ ป้าทิพย์ตอบกับพี่สีแพรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องน้ำหอมไม่ได้มาเปิดเวทีนะคะไปทักทายแป๊บนึงแล้วก็กลับมาค่ะเนาะไปหลายบ้านเลยนะคะไปบ้านพี่ราตรีไปบ้านพี่หวานแล้วก็ไปบ้านยายบันทองนะคะ เย็นสบายนะคะขอบคุณมากๆค่ะยายพรที่มาเปิดดวงตาดวงใจดวงแรกได้หลายทานข้าวเย็นเออนะคะยายพรเนาะได้หลายทานข้าวเย็นยำฮก ยำฮก ไปซื้อกาดมาแล้วของปีได้ปะอ่าปลาทูทอดนะคะก็เลยแบบไม่ได้กินนะคะเพราะวันนี้ไม่นะคะหรือว่าคุณนิคมนะคะสวัสดีทักทายคุณนิคมด้วยนะคะยายพรเนาะ แล้วก็น้องบักหนวดก็ตอบกับใครเอ่ยยายพรสวัสดีสวัสดีค่ะนะคะ น้องจิ๊บตอบกับบักหนวดขี้ดื้อ <laughs> อะไรสักอย่างนะคะเนาะน้องแตงตอบกับน้าน้าสมตอบกับน้องแตงก่อนได้นะคะบักหนวดบอกว่าคนมึนบอกได้ก็ก็บอกฟัง <laughs> นะคะบอกน้องจิ๊บนะคะ น้องแตงก็ตอบกับบายดีบายดีน้องแตงนะคะพี่หวานก็บอกสู้ๆค่ะนะคะก็กับพี่หวานให้สู้ๆเช่นกันนะคะน้าสมตอบกับพี่หวานสวัสดีครับนะคะ แบบ นิดเดียวนะคะนะเพราะกินไม่หมดแค่สิบบาทก็กินไม่หมดค่ะแต่ละมื้อเนาะถ้าซื้อมาช่วงข้าวเดี๋ยวนี้นะคะเนาะหารถนะคะไปหาถนนเนี้ยค่ะประมาณนั้นตอนที่ก่อนจะท้องนางยาก็ไปหนึ่งตัวค่ะตอนแรกมาเลี้ยงสองตัว ก็ตัวหนึ่งไปตอนเล็กๆนะคะก็เมื่อกี้มีทั้งลมทั้งฝนเนาะตอนนี้ก็ดีขึ้นละฝนก็ไม่ตกไม่เยอะแล้วค่ะแต่เมื่อวานก็ตกนิดเดียวนะคะเนาะตอนกลางคืนก็ยังร้อนแต่วันนี้น่าจะชุ่มฉ่ำนะคะเย็นสบายนะคะเนาะ ว่าอีก <laughs> พี่หวานก็ส่งหัวใจห้าดวงค่ะสีฟ้าวันวันศุกร์ค่ะนะคุณซีอิงตอบกับน้องกิฟต์สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทักทายกันนะคะขอบคุณมากมากค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กันนะคะ น้องน้องบุญหลงได้อะไรทานข้าวคุณย่าของนั่นค่ะเขาทำให้หมากินนะคะน้องแตงบอกขอตัวก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแตงค่ะเนาะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องแตงที่ไปได้ค่ะเดี๋ยวพี่ตาตีน่าจะเปิดอยู่ค่ะตอนนี้ สองทุ่มกว่าแล้วน่าจะเปิดอยู่เพราะว่าเขาขึ้นประมาณเมื่อกี้อ้อยไปมาประมาณทุ่ม สามสิบสี่สิบนะคะเมื่อกี้เห็นเห็นสบายนะคะขอบคุณมากๆค่ะยายพรที่มาเปิดดวงตาดวงใจดวงแรกได้ไหลทานข้าวเย็นเออนะคะยายพรเนาะได้ไหลทานข้าวเย็นนะคะ เนาะมันก็ยังเปิดบ้านเปิดทีเปิดค่าก็มาเห็นค่ะ ยายพรบอกไม่ได้ไลฟ์มาสามวันแล้วนะคะอ๋อติดธุระเนาะไม่เป็นไรกับน้องน้ำหอมสวัสดีค่ะคุณน้ำหอมนะคะ ปฏิบอกที่หายไปสายเข้าค่ะขอโทษไม่ได้ตอบ กับเพื่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่นะคะเป็นดวงตาแล้วก็มีรูปหัวใจหัวใจนะคะนะให้น้องบักหนวดด้วยนะคะน้องน้องบักหนวดก็มาให้กำลังใจพี่อ้อยขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณดวงตาดวงใจที่ค่ะพี่ยนก็พกร่มกันนะคะพกร่มกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะอ้อยแกอยากเปิดบ้านเปิดทีนะคะทักทายเพื่อนๆยืนยันตัวตนว่าได้ครบชั่วโมงหรือเปล่านะคะเนาะช่วงช่วงบ่ายค่ะเนาะไปไม่ทันนะคะเนาะน้องสำราญตอบกับน้องหลงสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีทักทายกันไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะเนาะวันนี้ก็รู้ผ่อนได้นะคะบางหนวดบอกว่าคนมึนบอกได้ก็ก็บอกฟัง <laughs> นะคะบอกน้องจิ๊บนะคะน้องแตงก็ตอบกับคุณมะนาวน่าจะหายดีละตอนนี้เนาะ หายดีนะคะน้องมะนาวเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะเนาะตอนนี้ก็เหลือสี่ล้านดวงตาเดี๋ยวสักพักอ้อยก็จะปิดละตอนนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบนะคะเขาเลยแบบต้องมาสะสมเวลาใหม่นะคะ พี่ราตรีเปิดบ้านชั่วโมงเดียวนะคะเนาะช่วงทุ่มกว่าๆป้าทิพย์สามารถไปได้ค่ะเนาะมาแล้วสวัสดีพี่อ้อยค่ะสวัสดีทักทายค่ะน้องแต่ก็ตอบกับคุณนพดลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่นพดลนะคะป้าทิพย์ก็มาแล้วนะคะป้าทิพย์บอกสวัสดีก็ยายนางตอบกับคุณอุดมสวัสดีครับคุณอุดมนะคะสวัสดีทายคุณอุดมด้วยนะคะคุณอุดมเปิดบ้านสามทุ่มนะคะใครว่างส่งกำลังใจได้นะคะเนาะ นะคะเนาะก็ขอให้คลิปมียอดวิวนะคะยอดเหรียญเข้ารัวๆด้วยนะคะนะเป็นกำลังใจให้น้องแตงด้วยนะคะเนาะอยู่บ้านก็เลี้ยงน้องมะนาวนะคะไม่เข้าไปหาไม่ได้เลยค่ะเข้าไปหาแล้วมันเด้งออกแล้วค่ะเนาะคุณน้องแตงตอบกับคุณนิคมนะคะคำน้อยกินน้อยคือคุณนิคมนะคะสวัสดี ทักทายเพื่อนๆแต่วันอาทิตย์น่าจะไม่เปิดนะคะจะขอพักผ่อนสักวันนึงนะคะเนาะบางทีแบบ คุณสาพาไปนั่นไปนี่นะคะบางคนนะคะขอบคุณปฏิภวันขอบคุณน้องบุญหลงนะคะขอบคุณน้องสำราญขอบคุณหลายท่านหลายคนนะคะที่มาก่อนหน้านี้นะสมด้วยนะคะเนาะท่านไหนที่ยัง ใครเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะน้องตอนนี้อ้อยก็ป้อนข้าวให้น้องอัญญาด้วยนะคะ น้องน้ำหอมตอบกับน้าสมสวัสดีค่ะน้องน้ำหอมตอบกับยายพรสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะทั้งแปดล้านดวงตอบกับน้องเตงสวัสดีจ้าน้องเตงนะคะคุณนพดลก็ตอบกับ คุณทีมทำน้อยนะคะสวัสดีครับนะคะน้องจิ๊บตอบกับน้องเตงสวัสดีจ้าน้องเตงนะคะแล้วก็พี่สีแพรหุงข้าวแป๊บนะไม่เป็นไรค่ะนะทำธุระส่วนตัวได้ค่ะน้ำยายนางก็ตอบกับ น้องสำราญสวัสดีจ้าลูกสำราญนะคะน้องน้องบุญหลงก็ตอบที่ไปได้ค่ะเดี๋ยวพี่ตาตีน่าจะเปิดอยู่ค่ะตอนนี้ สองทุ่มกว่าแล้วน่าจะเปิดอยู่เพราะว่าเขาขึ้นประมาณเมื่อกี้อ้อยไปมาประมาณทุ่ม สามสิบสี่สิบนะคะเมื่อกี้เห็น ใครเข้ามาทักทายพูดคุยได้นะคะน้องตอนนี้อ้อยก็ป้อนข้าวให้น้องอัญญาด้วยนะคะ ขับรถยนต์ก็พกร่มกันนะคะพกร่มกันนะคะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะอ้อยแกอยากเปิดบ้านเปิดประทีนะคะทักทายเพื่อนๆยืนยันตัวตนประมาณเมื่อเมื่อวานก็ช่วงเย็นๆนะคะวันนี้ก็ตอนนี้ก็สอง สองทุ่มกว่านะทุ่มกว่ากับสองทุ่มค่ะนะทุ่มตกนะคะตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะเนาะ ก็ใครก็ยายนางตอบกับคุณอุดมสวัสดีครับคุณอุดมนะคะสวัสดีทายคุณอุดมด้วยนะคะคุณอุดมเปิดบ้านสามทุ่มนะคะใครว่างส่งกำลังใจได้นะคะเนาะ โดนตีมือเนาะ <laughs> แล้วน้องน้องน้อง จิ๊บบอกว่าตามกินฉันมาตีเพื่อน <laughs> น้องแตงตอบก่อนขอบคุณพี่หวานค่ะขอเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณนพดลตอบกับพี่สีแพรสวัสดีครับพี่สีแพรนะคะปทิพย์ตอบกับคุณนพดลสวัสดีน้องนพดลค่ะนะคะ อ้อยก็ทอดปลาทูเค็มนะคะนะคุณสาก็ ก็กับข้าวเมืองยำพกมาจากยำพกเนาะไปซื้อตีกาดมานะจ๊ะยำพกนะคะแตงด้วยนะคะเนาะพักผ่อนก็น่าจะไปอ่าเมื่อกี้ก็ไปบ้านพี่ขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะพี่ราตรีมาเนาะ มาเพราะเมื่อวานลงไปบอกแล้วอย่าดื้อ <laughs> น้องจิ๊บตอบกับคุณนพดลสวัสดีจ้าพี่โดนนะคะ คุณทำน้อยก็สวัสดีทักทายการอนุมัติอยู่นะคะสมตอบกับน้องคุณนพดลสวัสดีครับนะคะ ปาทิพย์ตอบกับน้องจิ๊บจิราพรสวัสดีน้องจิ๊บนะคะ คุณอุดมตอบกับโดนตีมือเนาะ <laughs> แล้วน้องน้องน้องจิ๊บบอกว่าตามกินฉันมาตีเพื่อน <laughs> น้องแตงตอบกับน้องน้ำหอมสวัสดีค่ะคุณน้ำหอมนะคะ ปาทิพย์บอกที่หายไปสายเข้าค่ะขอโทษไม่ได้ตอบ กับเพื่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ก็เป็นกำลังใจให้พี่สีเพนะคะเนาะใกล้จะสำเร็จแล้วเหลืออีกหน่อยเดียวนะคะเหลืออีกประมาณห้าเก้าก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนอิงน่าจะ เตรียมตัวทานยาก่อนนอนนะคะเนาะก็ไม่ค่อยสบายนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็น้องแตงตอบกับบักหนวดนะคะเราดื้อเนาะอ้ายพี่จิ๊บนี่น้ำด้วยนะคะพระทิพย์ตอบกับน้องบุญหลงสวัสดีค่ะสวัสดีน้องบุญหลงค่ะนะคะน้องบุญหลงตอบกับน้าสมขมลสวัสดีครับนะคะสวัสดีครับนะคะกินเนื้อเนาะก็เลยไม่ได้กินสักคำ <coughs> ขอโทษนะคะเนาะ เอาลงไป เนาะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะทิพย์ด้วยนะคะ น้องสำนานตอบกับคุณนพดลสวัสดีค่ะนะคะน้องสำนานตอบกับพี่สีเพสวัสดีครับนะคะคุณนพดลบอกว่าสวัสดีทักทายน้องบุญหลงนะคะเนาะและป้าทิพย์ตอบกับบักหนวดสวัสดี บักหนวดค่ะนะคะพี่สีแพรกำลังรับชมค่ะคุณนพดลตอบกับพี่หวานนะคะสวัสดีคุณปราณีครับนะคะสวัสดีก็ส่งอีโมจิยิ้มนะคะยิ้มยิ้มให้น้องจิ๊บด้วยนะคะพี่หวานกอบมาส่งกำลังใจค่ะนะคะบักหนวดกอบกับน้องจิ๊บนะคะมึนเนาะช่วงรอบค่ำเพียงแค่นี้เพื่อจะส่งมอบนะคะ คืนเวลาให้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะยายนางด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะเบาๆเพื่อนเบาๆเพื่อน <laughs> ยิ้มฟันขาวเลยค่ะน้องจิ๊บตอบกลับพี่หวานปานีสวัสดีจ้านะคะพี่หวานตอบกลับทำน้อยสวัสดีค่ะนะคะทักทายพี่หวานด้วยนะคะสวัสดีทักทายส่งกำลังใจให้กันนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะเนาะพี่หวานบอกรักๆ love love ค่ะรักๆ love love ทุกคนด้วยนะคะเป็นกำลังใจดีค่ะนะคะทักทายคุณนิคมด้วยนะคะน้องธพดลตอบกลับปฏิภวันสวัสดีน้องจี๊บโอ้ยงง ป้าอ่ายายพรก็อืม น้องบุดงไม่ครบครับช่วงบ่ายเน็ตหลุดอ๋อค่ะเนาะคุณสาพี่ได้ยำหกนะครับยำหกไปซื้อการ์ดมา เนาะโดนตีมือเนาะ <laughs> แล้วน้องน้องน้อง จิ๊บบอกว่าตามกินฉันมาตีเพื่อน <laughs> น้องแตงตอนค่ะขอบคุณมากค่ะนะ คุณยายพรที่แวะมาเปิดดวงตาดวงใจ